ใจบ้างเห็นว่าสนิทกับหนุ่มทรีทูวัน อันนี้
ก็ก็เป็นเพื่อนกันค่ะก็ก็สนิทกันแบบว่าหลายคนเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้พิเศษเป็นเพื่อนจริงๆค่ะ
เออเขามีทีท่าเข้ามาขายขนมจีบอะไรบ้าง
ก็คือก็เหมือนที่จริงอะเพิ่งมาสนิทกับกลุ่มนี้ไม่นานมากค่ะเหมือนตอนแรกไมค์ก็อยู่ค่อนข้างกับแต่เพื่อนมหาลัยหรือว่าอยู่กับแค่เพื่อนบางกลุ่มแต่ว่าพอได้มาเจอคือไม่ในกลุ่มเนี่ยมีหงด้วยหงที่เป็นยูทิปด้วยกันนะคะคือเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยก็เลยมันหงสนิทกับกวินสนิทกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสรู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ในอินสตาแกรมก็แท็กกันหวานเหมือนกันนะ อืมของกวินก็แท็กถึงว่าคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาติดเขาชอบหมาเขาชอบแบบว่าสุนัขของไม้อะค่ะไม่เกี่ยวแบบว่าหมาเห็นทุกคนแบบเห็นชีชาคือมันจะมีแบบว่าหมาที่รักคือชื่อชีชาค่ะแล้วทุกคนจะชอบเล่นแล้วแบบเวลาเพื่อนเห็นทุกคนก็จะแบบรักคือถ้าอยู่กับหมาคือทุกคนจะไปสนใจหมาก่อนไม้หมดเลยใช่ค่ะ
กวินนี่ใช่หนุ่มในสเปคไหม
สเปคค่ะก็ ไม่จริงไม่มีสเปคแต่อย่างกวินคือกวินเป็นลูกครึ่งบางทีแบบเราสื่อสารก็อาจจะแบบ คือเข้าใจกันแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์อาจจะแตกต่างกันอะไรเงี้ยค่ะอืม
มีโอกาสได้ไปไหนสองต่อสองไหมครับ
ก็ไม่คงไม่ไปนะคะไปกับเพื่อนหลายคนสองสามคนอะไรเงี้ยใช
เขามีไป่ดูหนังชวนไปดูหนังกินข้าวอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีแต่ไปเป็นกลุ่มๆมากกว่าค่ะใช่
มีโอกาสพัฒนาไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนค่ะก็คือเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆก่อนถ้าเกิดว่าแบบอนาคตก็ดูอีกทีอะไรเงี้ยค่ะใช่
เรียกว่าคุยคุยกันได้ไหมคะ ถือว่า
คุยแบบเพื่อนนะคือไม่ได้แบบพิเศษกับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะใช่ตอนนี้ไม่มีใครเลยไม่มีใครจีบ
ตอนนี้ไม่มีใครมาวินเพราะงั้น
<laughs> ยังไม่มีค่ะ
หรือไม่ยังยังไม่เปิดใจให้ใครหรือเปล่า
คือเหมือนเราก็เริ่มโตแล้วเหมือนเหมือนตอนนี้คือถ้าจะคุยกับใครก็อยากเลือกคนที่รู้สึกว่าใช่แล้วก็คุยระยะยาวมากกว่าค่ะคือไม่อยากแบบคุยแบบคนนู้นเราเปลี่ยนไปแบบเหมือนอ่ะเหมือนแบบก็อยากเลือกที่คนที่รู้สึกว่าเราใช่ตั้งแต่แรกแล้วก็คุยแบบจริงจังมากกว่าค่ะ
มีตั้งสเปคไว้ไหมครับว่าต้องเป็นหนุ่มในวงการหรือนอกวงการหรือ
ที่จริงที่จริงชอบคนนอกวงการมากกว่าค่ะเออไม่ชอบ
อย่างนี้กวินไม่เสียใจอ่ะ
ก็ไม่แบบที่จริงมันเป็นคนชอบแบบคือถ้าใช้ชีวิตปกติก็คือชอบใช้ชีวิตแบบเหมือนคนธรรมดาที่คนไม่รู้จักมากกว่าเพราะบางทีแบบถ้าคนในวงการด้วยกันมันก็เกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อืม
อยากให้ใครจับตามองว่าอย่างนั้น
ใครจับตามองค่ะก็ใช่ไม่ไม่ค่อยชอบมันหนูเก่งไงแล้วหนูแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเวลาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่ก็เลยแบบชอบอยู่เงียบๆมากกว่าแต่ว่าคือชอบทำงานแต่ว่าแบบไม่ค่อยชอบให้ไปไหนมาไหนแล้วคนรู้จักอะไรเงี้ยดูขัดแย้งเนาะ
อืมฟังแบบนี้เหมือนกวินน่าจะแบบหมดหวังแล้วสิแบบเนี้ย
ก็ ก็เป็นเพื่อนค่ะตอนนี้เป็นเพื่อนจริงๆ <laughs>